ร้านต้นตำรับข้าวหน้าปลาไหลย่างที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี และยังได้รับการันตีจากมิชลินเพราคาก็ถูกถูกอย่างไม่น่าเชื่อ จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในร้านเด็ดของเมืองนาโกย่า
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
どうもどうもกิน
คินยูดีนั่นเองนะคะ
อยู่ดี はいはい
วันนี้กิ๊กกับมิจิเรามาอยู่กันที่เมืองนาโกย่า
はいよ名古屋
เรามาเพื่อกินนั่นเองนะจ๊ะ
はいよ
และมานาโกย่านะทุกคน สิ่งที่เราจะต้องกินนั่นก็คือข้าวหน้าปลาไหลปะ
ねパライパライパライ
โอ้โห กลิ่นโชยมาเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้นะคะร้านที่กิ๊กกับมิจิจะไปกินนะ เรียกว่าเป็นร้านต้นตำรับ
โอ้โห
โอ้ของข้าวหน้าปลาไหลแน่ๆทุกคน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยว่า ต้นตำรับเนี่ยจะน่ากินขนาดไหน
はいよー
ตอนนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเราเข้ามาในร้านแล้วนะมิจิบรรยากาศร้านแบบดีมากเลยเนาะ
ねสวยนะ
สวยมากแต่จริงๆร้านนี้เป็นกิ๊กมองว่าเหมือนบ้านนะเหมือนกับว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นร้านอาหาร เพราะว่าถ้าดูจากโครงสร้างข้างนอกอะเหมือนบ้านแล้วมีก็มีลานจอดรถด้วย คราวนี้เวลาเข้ามาแล้วนะคะ บรรยากาศร้านแบบสวยมาก และที่สำคัญข้างหลังของกิ๊กนะ จะมีเหมือนกับสวนญี่ปุ่น ที่จะมีปลาคาร์ฟแล้วก็มีสวนน้ำไหลแบบบรรยากาศดีมากเลยนะ แต่ว่าความพิเศษของร้านนี้เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟัง คือร้านนี้นะคะ เขาจะเป็นต้นตำรับของข้าวหน้าปลาไหลที่มีชื่อว่าฮิสมาบุชินั่นเองทุกคน คือเมื่อประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ย นาโกย่าเนี่ยเขามีข้าวหน้าปลาไหลสไตล์นี้ขึ้นมา ร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นตำรับ และร้านนี้มีอายุถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปี เก่ามากเลยนะไม่เจ๊
ねเก่ามาก
เก่ามาก และนี่อันนี้คือเมนู เมนูคือแบบคลาสสิกมากเลยอะเออแต่ว่าเมื่อกี้กิ๊กเห็นแล้ว ถ้าอย่างเป็นต่างชาติอะมาเขาจะมีเมนูเหมือนเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็สามารถสั่งได้ แต่ตอนนี้กิ๊กกับมิจิสั่งไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นตำรับอะจะน่ากินขนาดไหนอุ้ยหนักมากเลยอะอันนี้นะคะ จะเป็นแบบสองที่หรือว่าสองคน ถ้าเป็นปกติอะสมัยนี้เนี่ย ถ้าสั่งเป็นสองคนเขาก็จะเป็นแบบสองจานใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นแบบ original เลยอะถ้าเป็นแบบสองคนเขาจะมาเป็นแบบอันเดียว เป็นแบบสองที่แบบนี้ แล้วซึ่งที่นี่ก็ยังมีนั่นเองนะคะ เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะแล้วแบบหนักมากอืมหอมมากหอมมาก ไปเดี๋ยวไปลองกินกัน แต่ที่รู้คือ ตอนนี้หิวไม่ไหวอืมทุกคนมาแล้วจ้าโอ
เป็นยังไง้ หอมมาก
รู้สึกยอดเลยอ่ะเอาข้าวด้วยเอาข้าวด้วย
หอมมากจริงๆ
อืม ทุกคนอื้อหืออร่อยมาก คือเขาย่างปลาไหลได้แบบข้างนอกอะจะกรอบแบบ กรอบนิดๆนะ หนังก็ยังมีความกรอบหน่อยๆด้วยแต่ว่าเนื้อนุ่มแล้วก็ฟูมากส่วนซอสเก๊มองว่ารสชาติเข้มมากเลยนะ
เข้มมากโอ้
เข้มแบบเข้มข้นเลยอะแล้วกลิ่นหอมมาก อือหือทุกคนดูนี่ สุดยอดอร่อยมาก อยากให้มาจริงๆอะคืออร่อยอร่อยตั้งแต่คำแรกเลย ไหนมิจิจะกินแบบไหน
แบบสอง
อันนี้กินแบบสองนะคะที่กิ๊กกินเนี่ยเป็นแบบแรกทุกคนก็คือจะมีแค่ข้าวแล้วก็ปลาไหลเลยนะคะอันนี้คือแบบที่หนึ่ง
อืม
ส่วนแบบที่สองเนี่ยเราจะต้องใส่พวกวาซาบิแล้วก็ต้นหอมลงไป
วาซาบิแล้วก็ต้นหอม
นี่ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งใช่ไหม
อือหือ ใช่
อันนี้น่ากินมากเลย
น่ากินมาก
เป็นไง
อันนี้ก็อร่อยอันนี้แบบสองก็จริงวาซาบิแล้วก็หอม
อืม
ก็ นั่นนี่สับปะรดหอมขึ้นอืม
สับปะรด หอมขึ้นกินง่ายขึ้นเงี้ยเหรอ
กินง่าย
มิมิจิชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างสองแบบ
เอ๊ะ
ทั้งคู่ เลือกไม่ได้
อืมแบบสอง
เอามิจิชอบแบบสอง
แบบสองแบบสองอร่อย
อ่า อร่อยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
อืม นะ
มีวาซาบิเนี่ย
โอ้ อันนี้อร่อยมาก
ทุกคน อันนี้คือเป็นแบบสองที่นะคะ อยากจะบอกว่าหนักมากๆเลยนะ คือมาแบบแน่นๆเลยอะ แล้วเนื้อปลาไหลนะคะ เขาจะให้มาแบบเยอะมาก อันนี้เนี่ยประมาณสองตัวนะ ส่วนอันนี้นะคะ คือข้าวหน้าปลาไหลเนี่ยเขาจะขายแยก ขายแบบนี้ ส่วนน้ำซุปเนี่ยอันนี้กี้ก็สั่งมาต่างหาก น้ำซุปเนี่ยราคาสองร้อยเยน
สองร้อยเยน
เป็นเงินไทยประมาณห้าสิบบาท
ถูกมาก
ถูกมากๆ แต่ว่าที่เราต้องสั่งน้ำซุปเพราะว่านี่ทุกคน ในน้ำซุปนะคะ เขาจะมีเหมือนกับว่าเครื่องในปลาไหลอยู่ด้วย คือหนึ่งตัวมันก็จะมีแค่หนึ่งเซตอะเนาะ
そう
จะต้องมากินแบบนี้ และอันนี้เป็นเหมือนแบบ ฟองเต้าหู้ไหม
湯葉うん
อ่า ภาษาไทยญี่ปุ่นเรียกว่ายูบะ
湯葉
อืม กลิ่นดีมาก น้ำซุปเขานะคะจะมีแบบว่าความเค็มแบบนิดๆเลยนะ แต่ว่าจะเน้นความเป็นรสชาติแบบของธรรมชาติของ original อยู่แล้ว หอมหอมกลิ่นของแบบเครื่องในปลาไหลด้วยนะ ร้านนี้นะคะเขาจะใช้ปลาไหลของญี่ปุ่น โดยใช้ปลาไหลของ kinyuud นั่นเองทุกคน หลายๆคนยังไม่รู้ว่าข้าวหน้าปลาไหลจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งปลาไหลของญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีปลาไหลของจีนด้วย แต่ถ้าใช้ปลาไหลของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีราคาที่สูงขึ้นมา
สูง
แต่อันนี้เนี่ยเขาจะการันตีเลยว่าใช้ปลาไหลของญี่ปุ่นแน่นอน และใช้ของ kinyuud นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเวลาที่เขาย่างเตาถ่านเนี่ยนะถ่านที่ใช้เนี่ยเป็นระดับเกรดพรีเมียมของญี่ปุ่น เป็นแกรนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือถ่านบิงโจตังนะคะถ่านบิงโจตังเนี่ยจะทำมาจากคือต้นไม้คาชิ คราวนี้เนี่ยเขาจะใช้ความร้อนที่แบบสูงมากในการที่จะทำถ่าน และถ่านนี้ความสามารถพิเศษของเขาก็คือจะมีความร้อนที่ร้อนจัดมากๆ และมากไปกว่านั้น เขาจะไม่มีควันนั่นเอง พอถ่านที่ไม่มีควันเนี่ยเวลาที่เอามาทำอาหารเอามาย่างปลาไหลนะคะ กลิ่นของควันเนี่ยก็จะไม่มารบกวนอาหารนั่นเองนะคะ นี่คือเสน่ห์ของร้านนี้คือเขาใส่ใจ มากเลยนะ
ใช่แล้วก็ถ้าใช้เบญจงตันข้างนอกกรอบๆแล้วก็ข้างในหวาน
อืม อ๋อถือว่าเป็นเสน่ห์ของถ่านถึงเป็นถ่านระดับพรีเมียมแล้วมาเจอกับปลาไหลที่ใช้วิธีการย่างแบบพรีเมียมแบบนี้แค่
นิ่มๆ
มันสุดยอดจริงๆอยากให้มามากอ่ะแต่ตอนนี้กินก่อนละจ้ะ แต่กิ๊กลองกินเป็นแบบสามแบบสามมีข้าวหน้าปลาไหลเราก็จะมีหอมมีวาซาบินะคะ และที่สำคัญเราก็จะต้องใส่ซุปแบบนี้
ใช้น้ำชาครับ
อันนี้เนี่ยค่ะคือ original เนี่ยเขาจะต้องเป็นน้ำชาอันนี้คือน้ำชาร้อนนะคะทุกคน ใส่ลงไปแบบนี้เลยทำเป็นเหมือนข้าวต้ม ปลาไหล โอ้ย ดีมาก ดีมากเลยอ่ะ คือรสชาติไม่เหมือนเลยนะกิ๊กกินแบบหนึ่งไปอ่ะจะมีความกรอบหอมใช่ป่ะแต่พอใส่น้ำชาลงไปนะคะมีความหอมของชาด้วยกลมกล่อม
โห อร่อยไหม
อืม อุ้ยสุดยอด
สุดยอด
ขนาดหอมของเขายังแบบ มีความสดอ่ะ เคี้ยวแล้วยังกรอบอยู่เลยอ่ะอืม้
จริงเหรอ เฮ ดีมาก
อืม โหอร่อยมากเลยหยุดไม่ได้เลยอ่ะ ทุกคนดู น่ากินมากเลย ใครที่มาเที่ยวนาโกย่านะคะกิ๊กแนะนำเลยนะร้านนี้คือแบบ สุดยอดและเดี๋ยวจะบอกราคาเพราะว่า ราคาตาแตกมากถูกมากอะพูดตรงนี้เลยว่าถูกมากกิ๊กไม่คิดว่าจะได้ราคานี้จากร้านนี้ด้วยซ้ำนะ
ถูกมากจริง
คือมากินถึง original ให้ก็เยอะรสชาติก็ดี มีการันตีมากมายโอ้และยังไม่ได้บอกเลยร้านนี้นะคะเขาได้ มิชลินเพลนั่นเองนะคะ อร่อยอ่ะ
ๆอืมอร่อยมากจริง
หยุดกินไม่ได้เลยอะ
ๆอืม
เซตที่กิ๊กกินนะคะมันจะมีเป็น feel แบบว่าหนึ่งคนแต่อันนี้เราสั่งมาแบบรวมสองที่เนาะ หนึ่งที่หนึ่งคนนะจะอยู่ที่สามพันห้าร้อยเยนส่วนซุปเนี่ยสองร้อยเยน ตีเป็นเงินไทยเก้าร้อยห้าสิบบาท
ถูกมาก
ถูกมากคือถ้าใครจะแบบจะมาแบบสองคนแล้วก็จะสั่งแบบว่าแยกกันสองที่แบบนี้ก็ได้นะเซตหนึ่งอ่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทแล้วทุกคนคิดดูว่าสามารถกินได้แบบ original แบบเนี้ย เยอะด้วยอร่อยด้วยโอ้โหอันนี้คือคุ้มมากจริงๆแต่ว่าร้านนี้นะคะ เขาจะปิดทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เพราะฉะนั้น อย่ามาวันอาทิตย์กับวันจันทร์ส่วนเวลาเปิดเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองช่วงนะไม่จริงเนาะ
そう
ช่วงกลางวันนะคะจะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสองครึ่งแล้วคราวนี้ก็จะปิดแล้วจะไปเปิดอีกทีตอนสี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มนั่นเองนะจ๊ะโอเคแต่ไม่ได้บอกชื่อร้านร้านนี้มีชื่อว่า
Ibashou
Ibashou อยู่ในใจกลางนาโกย่าเลยเดี๋ยวกิ๊กกับมิจิทิ้ง location ไว้ให้อยากให้ทุกคนมามาก
เนี่ยอร่อยมากจริงๆ
อร่อยจนฉันหยุดไม่อยู่ฉันคิดว่าฉันกำลังจะสั่งอีกหนึ่งเซต
โอ้โห